สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงสายๆเนาะ สิบโมงเนาะ เมื่อเช้าก็ไปนี่ครับ ไปเก็บ นี่เมล็ดผักเสี้ยนมาเก็บไว้เนาะ เมื่อเช้า เก็บมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ เก็บเอาไว้พันเนาะ เนี่ยผักเสี้ยน เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปเนาะ เมล็ดเล็กๆเมล็ดผักเสี้ยนเนี่ย เนี่ยเม็ดมัน เล็ก จะตุงไว้ เอาไว้ ทำพันธุ์ เดี๋ยวก็จะไปนี่ครับ ไปเก็บ ถั่วเนาะ ว่าจะไปเก็บถั่วไว้ เอาไว้ทำกับข้าว เอาไว้ทำอะไรก็ได้เนาะ นี่ก็สิบโมงแล้วครับ สิบโมงแล้วครับ สิบนาฬิกา เมื่อเช้าไม่ได้เก็บเนาะ ไปไปเลยหมายแล้วครับ เรามาเก็บถั่วนะ ฟักทองแล้วก็มีลูกแล้วนู่น ฟักทองเราก็มีลูกแล้ว เราถอนหญ้าเมื่อตอนเช้าเนาะนู่น เราถอนหญ้าแถวเนี้ย ตอนเช้า เราจะพูนดินให้ฟักทองเนี่ย เนี่ย เราจะพูนดินให้ฟักทอง ตักดินแถวนี้เลย นี่ ปกข้างๆ เก็บถั่วก่อนนะ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวให้ดูเนาะเนี่ยเราตัดใบ ตัดใบมันออกโล่งเลยนะเนี่ย ตัดใบมันออกเนาะ แล้วก็ ใช้น้ำมันพืช เก่า เอามาล่อมด นู่น เอามาล่อมด นู่น นี่ก็ล่อมดเหมือนกัน ให้มดมันเข้า เข้าไปตายอยู่ในน้ำมัน พืช นี่ ขวด นี่ถั่ว ถั่วเรา เก็บ เก็บเอาไปไว้เดี๋ยวแก่ก่อนเนาะ เนี่ยหอยทากมันกินมดมันกินเนี่ย นี่ลอยลอยหอยทากมันกินเนี่ย ดังๆเนี่ย ตัดใบมันออกหมดแล้ว กำจัดแต่มด กับ ไล่หอยทากเนาะ อย่าให้มันมาตอม เนี่ยมีแต่ เวลาฝนตกหอยทากมันจะระบาดครับ เราถึงได้ทำที่สูงไว้ให้มันเลื้อยคนที่สูง ให้ ถั่วมันขึ้นที่สูงเนาะ เดี๋ยวฟักฟักทองอย่างเนี้ย หนีหอยทาก เดี๋ยวเก็บถั่วครับ ก่อนจะดับอ่ะก่อนเราจะเป็นมันไว้ตั้งแต่นี้ พอได้อยู่เนาะ ประมาณกิโลกว่าๆครับ แค่นี้แหละครับ ขออนุญาตถอนถอนหญ้าแถวนั้นเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ เก็บถั่วก็เรียบร้อยแล้ว หวานกรอบ ปลอดสารพิษ ปลูกเอาไว้กินเองเนาะ ต้นฟักทอง ตัว ถอนหญ้าข้างล่างให้มันโล่งเพื่อ เราจะหนีหอยทากไง <laughs> ไม่สูงสูงขึ้น ส่วนมะเขือเราตัดใบ ตัดใบออกหมดแล้ว โอ้ออกจะโล่งข้างล่างเนาะตัดใบออก ตัดใบออกข้างล่างให้มันโล่งข้างล่าง อย่าให้ให้หอยทากมันขึ้น มดก็ป้องกันด้วย น้ำมันพืชเก่า เอาใส่ขวดแล้วก็ล่อ ล่อมด ถอนหญ้าให้โล่งครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปถอนหญ้าแถวโน้นกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเก็บถั่วฝักยาวเนาะ นะครับนี่เอาไว้พัน ถอนหญ้าแถวนู้น ตรงนั้นถอนหญ้า โล่ง ถอนหญ้ารอบนี้ให้มันโล่ง ให้ดอกขจร ต้นขจรมันขึ้นเลย เนี่ยดอกขจร เป็นพวงๆเลยเนี่ย นี่ดอกขจรครับ นี่ ดอกขจรเกิดธรรมชาติอยู่ในโพนเนี้ยใน อันนี้มันเป็นตอ ต่อต้นมะพร้าว กกมะพร้าวเนาะ แล้วปลวกมันขึ้น ปลวกมันขึ้นจอมปลวกมันขึ้นแล้วก็เลย ดอกขจรมันขึ้นด้วย นี่มีดอกเป็นพวงๆเลย อันนี้พวงใหญ่เลยเนี่ย เอาไป ลวก จิ้มน้ำพริกปลาทู นี่ ส่วนตรงนี้มันดอกเยอะเลยเนี่ยฝั่งทางเนี้ย เนี่ยเพิ่งจะออกดอก เราถอนหญ้าให้โล่งก่อน นี่ถอนหญ้าให้โล่งตรงนี้อย่าให้หอยทากขึ้น ลูกหม่อนเนี่ยก็ ลูกดกเหมือนกัน หม่อนเนี่ย ลูกหม่อน ไลเบอรี่ แดงแล้ว สองกอสามกอนู่น ต้นมะยม ต้นสะเดา <coughs> ตรงนี้ยังไม่ได้ถอนเลยร้อน ร้อนร้อนเอาเอาคันด้วย นี่กะเพรา <coughs> ดอกขจรขึ้นเนี่ย ขจร เป็นพวงๆเลย มะละกอก็ลูกดก ถอนหญ้าตรงนี้ให้มันโล่งเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นก่อนเนาะ ตอนนี้อากาศร้อน <laughs> ร้อนแล้ว แค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ มาเก็บถั่วฝักยาว ปลูกทุกอย่างที่กินได้ พื้นที่เล็กน้อยก็ปลูกผสมผสานตะไคร้ด้วย กะเพรา อันนี้ก็ ผักโขม ต้นมะเขือพวงต้นเล็กอันนี้ ฟักทอง มะเขือต้นพริก ปลูกได้ทุกอย่างครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพื้นที่น้อยก็ปลูกประมาณนี้นะครับ ผสมผสานกันเนาะ อันนี้ไว้พัน ลูกเดียวเนี่ย มันก็ได้ ประมาณ เอาไปเก็บที่บ้านสี่ลูกอันนี้ก็สองลูกเป็นหกลูกแล้ว หลายเมล็ดอยู่ แซ่บๆครับผม